สวัสดีค่ะพี่พี่ เอฟ ซี วันนี้น้องแนนก็จะพามาเลี้ยงควายดอนเนาะค่ะเนาะ เจ้าเพชรกับเจ้าทองนะคะ ดูเสียง เสียงเปลี่ยนไปมากอะไม่สบายหลายวันแล้วนะคะพี่พี่ อ่ะอ่ะอ่ะ เริ่มไม่พอใจ ไอ้เท่าเราเริ่มไม่พอใจแล้วไอ้ทอง น้องแย่งน้องแย่ง ดูสีหน้าไม่พอใจ ยังไม่ได้อาบน้ำกันเลยนะเนี่ย ดูหน้าตามอมแมมหมดไอ้ทอง อ่ะเพชรอ่ะ <laughs> คนให้ยาก็ไม่สบาย ดูเสียง ดูเสียงหนูดิ อ่ะทอง อ่ะแล้วตัวนี้เธอทำไมไม่กิน แข็งเหรอ แข็งเหรอลูก แข็งไปแล้ว เอออ่ะ ดูหน้า ดูหน้าขาวขาว ควายดอน <laughs> ใครอยากสนับสนุน อยากเลี้ยงน้องนะคะ ทักแชทมาได้ค่ะ เป็นควายที่ไถ่ชีวิตมานะคะ พี่พี เอฟ ซี สงสารน้องก็เลยถ่ายมา กินดีอยู่ดี <laughs> ดูทำดูทำ อันนี้เจ้าเพชรนะคะ หัวนี่มีแต่อะไรก็ไม่รู้ ดูขี้เต็มหัวเลยเนี่ย ขี้เต็มหัวเลย เวลาเขาหิวเขาก็จะเอา เนี่ย หน้าเอาหัวเนี่ยไถขี้ตัวเอง <laughs> เอาแต่ใจ ใช่ไหมเพชร โอ้ยทอง เพชรมานี่ เพชร ไอ้ทองนี่มันกวนนะ เพชร เพชรมาตรงนี้ เออไป เนี่ยเพชรเขาอยู่อยู่ตรงนี้ เนี่ย เนี่ยเจ้าเพชร นี่เจ้าทอง เสนอหน้า เสนอหน้า หน้าก็ดำหมด อ่ะ อีกสักหน่อยอ่ะอ่ะลูกอ่ะ เรา มันมัน แค่ตัวเดียวก็ เต็มประตูเลยไม่ให้น้องเข้ามากินเลยอ้าวเพชรอ่ะ เย้ยดูเขาเขียวอร่อยอร่อย อ่ะเพชรอ่ะ เพชรมาตรงนี้ ใครอยากสนุน <laughs> ใครอยากสนับสนุน ค่าหญ้าน้อง เดือนหนึ่งกินหมดประมาณ ห้าหกพันอะ แปลงหนึ่งหนึ่งพันบาท เดือนหนึ่งจะตกประมาณห้าหกแปลงอะพี่พี่สิ แต่ตอนนี้กำลังปลูกหญ้าเองแล้วตอนนี้ แต่ว่าก็ ปลูกในเนื้อที่น้อยเนาะก็ยังไม่พอ ต้องซื้อเพิ่มเติมค่ะ เฮ้ยตก เออ เสียงอะไรวะ เสียงอึ่งที่ไหนร้องวะ อิ่มจัด อิ่มจัด เอา แย่งน้องตลอดเลยทองอะ โย่ อิ่มหรือเปล่าวะเราอะ ฮัลโหล น้องควาย หนูเป็นควาย ผมเป็นควายครับ ควายขี้อ้อน อันนี้ควายขี้ดื้อไอ้ตัวนี้ดื้อ ชอบแย่งน้อง ไปแล้วค่ะ พี พี เอฟซี
ไม่กำลังสิทาย
บ๊ายบาย
ค่ะ